พระไม่มีแล้วใครจะสวด
มองดู หวยป้า
บอก
รำแมง
มองดู
เสียง
รำแมง
ลอยตัวได้ด้วย
มองดู
รำแมง
มอง ดูดูจักดูดูด้วยดู
ดูดูดูแล้ว ไหวไหมเนี่ย
โอ้ยป้า
สีกา เสียงอะไรอยู่หน้าบ้านไปดูสิทำใส่แขกเราให้เขาไป
เออรู้แล้วนะ
นี่ฮะโวยวาย
เสียงดังใครเสียงดังเอะอะโวยวายขนาดนี้เนี่ยโอ๊ยแต่แล้วไม่รู้แล้วว่านี่มันเป็นไงมันก็โอ๊ยคุณพระ นิมนต์เจ้าค่ะหลวงพี่
เจริญพรว่าไงโยม
หลวงพี่จะไปไหนเจ้าคะ
อ๋ออาตมาจะไปเยี่ยมเยี่ยมพระเพื่อน
พระเพื่อนพระเพื่อนที่ไหนเจ้าคะ
เอ่อได้ข่าวว่าเขาออกจากวัดไม่ได้ พอดีว่า ดี เอส ไอ เขาล้อมวัดอะไรเนี่ย
เออ
จะไปจะไปหาเขา
เออหนูว่าเออหลวงพี่ไม่ต้องไปดีกว่าเจ้าค่ะอยู่ตรงนี้แหละดีแล้ว
อืมแล้วคุณโยมนิมนต์ทำไมจ๊ะ
ก็คือว่า จะนิมนต์ฉันหอเจ้าค่ะ
นิมนต์ฉันหอหอใครละหอโยมไหม
ว้าย ไม่ใช่เจ้าค่ะ
ไม่ใช่
ลูกชายกับหลานสาวจะแต่งงานกันเจ้าค่ะ
ลูกชายกับหลานสาว
เจ้าค่ะ
คุมถุงชนเลย
ค่ะ
ไม่ให้สมบัติไปไหนเลย
โอ๊ย เรือล่มในหนองทองจะไปไหน
อ๋อแต่ว่าไอ้งานปัจจงไอ้งานกระทันหันอย่างเงี้ยปัจจงปัจจัยว่าไงพูดก่อน
หลวงพี่ไม่ต้องเป็นห่วงเจ้าค่ะมาสามองค์ในฉันใส่ให้พันห้าเจ้าค่ะ
พันห้าโอ้ยพันห้านี่พันห้าพันห้าพัน พันห้าไปไปรับเลยรับเลย
นิมนต์ข้างบนเลยเจ้าค่ะ
จ้ะจ้ะจ้ะ
สีกานิมนต์พระ โอ
เออ้
เออหลวงพี่เจ้าค่ะ
บุญบุญเสียงหลวงพี่
หลวงพี่เชิญนิมนต์ข้างบนเจ้าค่ะ
หลวงพี่ขึ้นมาดิ เล่นช้าจังเลย
นิมนต์ครับนิมนต์
แล้วห่มผ้าซะตึงเชียวเนี่ย
ระวังนะครับระวัง
แล้วห่มผ้าตึงนี้นอนกับผู้หญิงก็ถอดยาก
เฮ้ย
พ่อมึงอะเนี่ย
เล่นกันเองซะแล้ว
แล้วพ่อไปเห็นอะไรมา
เออ นี่ครับ
เร็ว
อย่างนี้เวลาเดี๋ยวดูอีกขั้นบนนี่ครับ
ระวังครับระวัง
โอ้โห
เต๋า
จะขึ้นยังไง
ครับ หลวงพี่ครับ
นี่ครับ
ขึ้นมาที่ขึ้นมาเฮ้ย มึงมวน
นิมนต์รับปัจจัยด้วยครับ
โอ้ย
ญาติโยมมา
เจริญพรเอาโยมไม่มีผ้าปะลืมผ้าปะเคนนะเนี่ย
อ่าเนี่ยจีวรก็ได้หลวงพี่จีวรก็ได้
โอจีวานเนี่ยใช้ไฟเนี่ยเนี่ยใช้ไฟเอา
อ๋อโยนไม่ได้เดี๋ยวอาบัติ
วาง วางไว้บนอ่า
อ่าให้พรด้วยให้พรด้วย
พุทธวยธรรมวยสังโฆ
เออ
ขึ้นใจ
สังโฆล่ะ
อายุวันหมดสุขวยพระรวย
หมดยัง
นะ
หมดยัง
หมดแล้ว
อ่า
โอ้โห พระประธานไงล่ะแก นั่งสิเขานั่งกันทั้งหมดเลยเนี่ย ฮะ อะไรจะมัวเล่นช้าจะหกโมงเช้าอยู่แล้ว ไม่นั่ง
อ่านาฬิกาไม่มันมันตายแล้ว
นั่งสินั่งสิเออยืนค้ำหัว โอ้ย เปิดเสร็จเลย
แหม
ที่ไหนมาเนี่ย
ตดขนาดนี้เข้าห้องน้ำไหมเจ้าคะ
ไม่ต้องไม่ต้องหาผ้าให้อย่างเดียวออกมาแล้ว เอาเอาเอาเออแล้วน้ำเนื้อมันที่มาถวายนะโยม
ไอ้หนูไปอารามมาถวายพระลูกเออ
หลวงพี่
เตรียมไว้
เขาถวายปัจจัยองค์เท่าไหร่
โอ้โห เสร็จอย่างนี้เมื่อกี้เขาพูดกันนะไม่ได้ยิน ไม่ได้ยินหรอก โอ้ว่าแต่ ฟังนะหลวงพี่นะเขาให้มาพันห้า
อืม
นะให้มาแบ่งกันผมห้าร้อยสนธยาห้าร้อยคนขับรถอีกห้าร้อยและที่เหลือท่านก็เอาไป ยากไปเย็นอะไรก็จำกันไม่ได้แล้ว
หลวงพี่ องค์เท่าไหร่กันแน่
เอ๊ะ จะให้มันช้าเรื่องทำไมเนี่ยไม่ต้องถามว่าเดี๋ยวแบ่งให้เองแหละต้องให้แบ่งอีกครั้งหนึ่งไง ผมห้าร้อยสนธยาห้าร้อยคนขับรถอีกห้าร้อยแล้วที่เหลือท่านก็เอาไป พันห้า เรื่องยาก
กูได้อะไรวะ หลวงพี่
เห็นไหม
องค์เท่าไหร่กันแน่
อีทำไมต้องพูด ก็เขาให้มาพันห้า นะผมห้าร้อย สนธยาห้าร้อยและท่านอีกห้าร้อย
คนขับรถมึงอะ
ติดมันไว้ก่อน มันไม่ได้สวดก็เราเนี่ย ข้างหลังดุหมาแล้ว
ใครทะเลาะกับหมาหลวงพี่
เสียงดังกว่าหมาอีก เอาเอาเอา
อืมเสร็จ
น้ำน้ำมาลูกถวายพระพระมาแล้วเออพระรอนานแล้ว
ประเคนประเคนเลยประเคนเลย
นะครับถวายน้ำนะฮะ
เจริญพร โอ้ โอ้โหโอ้ คุณโยมเคยสวนทวารเหรอจ๊ะ ล้วงเก่ง
ถวายครับถวาย
เจริญพร ระวังนะ อืมมีหลอด
โอ้โห แล้วชอบดูทั้งคู่เลย
โอ้โห
เออ
น้ำไม่มีหก โยม โยมโยมที่ไปเอาน้ำอันนี้มาหวานหวานหน่อยเลย
อะไรอะไรหลวงพี่ว่าอะไร
หวานไปซื้อโค้กให้สักนิดนึง
เฮ้ย หลวงพี่นี่หลวงพี่ก็มี
ก็โยมฉันทั้งแล้วพระยังไม่ได้แดกเลยอ่ะโอ้ตายเอาเอารัตนาเลย
ไม่เป็นไรนะพี่เนาะ
ไม่เอา
กันเองไม่เป็นไร
โยมไม่ดีเว้ย
เดี๋ยวอาราธนาเลยนะฮะ
เออ กระโถนไหม
คืนแล้วครับ
คนบ้าอะไรคืนกระโถน
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ
โยมโยมโยม โยม เป็นหมอทำฟันเลยจ้ะ
ไม่ใช่หลวงพี่ได้เสียงได้เสียง
อ่า
ไปในท้องทนาน
งานแต่งก็ว่า
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มายุงมายุงสูงเท่ามายาง ไม้หักขวางทางตีหัวพระ มายุงมายุงสูงเท่ามาเองพระมาเองเขาเรียก ว่าพระ ตะกะ
มีความสุขมากนะจ๊ะ อะไร
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วทำไมเออเออเอาเอาเอาไม่เป็นไร เตรียมรับรับรับศีลไปโยมรับศีลไป
โอ้โหแต่คณะประเทศมาเลย บุญนะบุญนะ
นั่นน่ะสิพี่
นะโม
สององค์นี้ไม่สนใจกันครับถ่ายรูปลงเฟซ
ตะ สัพพะ
ว่ามาฉันที่ลาดชิดนี่ครับ
ไอ้
ครับล่วงแล้วหลวงพี่
อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น อย่าเพิ่งเล่นเนี่ยตอนนี้เป็นงานเป็นการก่อนเก็บไปก่อนเก็บไปก่อนเดี๋ยวโดนทั้งคู่เดี๋ยวก่อน
อ่า หลวงพี่ครับ
ครับลูก
ตาลปัดล่วงแล้วครับ
ขอบใจมากคุณโยมพอดีว่าเป็นพระใหม่ยังไม่ค่อยรู้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรผมไม่ถือผมไม่ถือ
ขอโทษขอโทษด้วยเออ
แล้ว
ว้ายโอ้โห
หลวงพี่
จ๋า
หลวงพี่ตาลปัดตาลปัด
เอาจ๋าจ๋า
เออหน้าตาลปัดเนี่ย
ไหนอะ
นะ นั่นใครอ่ะ
โยมเมีย
องค์สองถ่ายเก็บไว้ครับ
อุปัฏฐาก
ถ่ายเก็บ
เพิ่งถ่ายได้ไหมเนี่ยเป็นงานเป็นการอยู่เนี่ยฮะ โยมเตรียมรับเสร็จไปเลย
ครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสัมพุท
นี่ไวจัง
ไม่ไวจัง
ไม่ได้แล้วจะหกโมงเช้าแล้ว
ไปดูทำไม
ปานาปานูห้ามไม่ให้ขาปูฆ่ากิ่งกาถ้าเจอปลาช่อนตัวเท่าขาให้จับเอามาต้มยำ
พึมพำพึมพำพึมพ
อาทินาห้ามไม่ให้รักทรัพย์ถ้าเจ้าของเขายังไม่รับจะพึ่งไปทำถ้าเจ้าของเขารับเงียบงำผ้าถุงดำจำนำได้
ำพึมพำพึมพำพึมพำ
กาเมสุมิชา ลูกเมียเขานาอย่าเข้าไปใกล้ถ้าผู้หญิงเขารักสมัครใจให้พากันไปเถิงบ้องเถิงบ้อง
พึมพำพึมพำพึมพำ
มุสาห้ามไม่ให้โกหกจะตกนรกหัวตำรองถ้าโกหกได้เงินทองก็ให้ปองโกหกไป
พึมพำพึมพำพึมพำ
สุราแปลว่าเราไม่มีเงินซื้อเขานะกินไม่ได้ถ้ามีเงินซื้อดื้อเขาใส่แดกให้ลาพัง
พึมพำพึมพำพำพึม
ทุกขติยันติยามเมียตะกี้ไปซื้อกะปิไปให้สตางค์
สาธุ
ตติยัมปีกัตมาสีลังวิโสทะเยมอน
นิพนธ์พระชุดนี้ได้ยินเสียงดนตรีไทยไม่ได้ครับ แชมป์ รายการลำไทยชุมพลมาแล้วครับนี่
แถมลำด้วยเหรอ
โอ้โห เสียงจะตับเลย
เป็นยังไงของพี่
เละเทะ
เออ เออ
จัดแจงแต่งกาย
ขำอีกแล้ว
สมใจนะ เลตุมเปะลาลาเลตุมเปะลาเลตุมเปะลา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 ลาเลตุมเปะ ใจอะใจใจใจอะใจใจใจอะใจใจใจ หาข้าวเปลือกแดกไงเนี่ย เสียงตบมือให้กับวงปีพาทด้วยครับนี่
เออ
ดีๆอาตมาชอบชอบอหนูชอบชอบ เอาเอา เร็วๆเนี่ยให้ไวเลย
ผมง่ายเนาะ
เลิกเลิกเลยยามแล้วนั่นน่ะ เออเออโมได้ทำอะไรเนี่ย อะเสร็จยัง เตรียมหมดองค์สองขึ้นตักเค ชุมนุมเทวดาเขาหน่อย อ่ะ ผมเลยมองหน้าเลย ขึ้นตักเคเลย
ทำไม
พี่ พี่
ครับ
เอาหูไหม หูหู
ไม่พูดอ่ะ
ไม่ฟังหรอก
เงียบมากเลย
เอาหู
เหมือนไม่ได้พูดเลยนะ
หูมันทำไม
มีเรื่องจะบอกใช่ไหม บอกสิมีอะไร
ไม่ได้ ไม่ได้
ตายยังเนี่ย ตายยังยังไม่ตายเฮ้ยทำไมเหม็นขนาดนี้วะ โอ้โห
เป็นลำนาด
แล้วมาตุด้วยมึงเอาโห
ยอมรับ แต่มาตก
ต้องรักษานะต้องถอนเนี่ยอีซี่เสียแล้ว เอาเอาไม่ได้ใช่ไหมคอยแทนแมนอย่างเดียวนะเออเออช่วยช่วยกัน แทนแมน รีบไหม
มึงสิช้าจัง
จะออกอยู่แล้วเมื่อกี้ หักกิ่งโพ แทนแมน เอามาทำพาย แทนแมน เอาซิวก็หาย แทนแมน เอาไม่ยายเขามาแทน แทนแมน เอาหักกิ่งโพ แทนแมน เอามาทำพาย แทนแมน ซิวก็หาย แทนแมน เอาไม่ยายเข้ามาแทน แทนแมน เอาเข้ามา แทนแมน ช่วยกัน แทนแมน หักกิ่งโพ แทนแมน เอามาทำพาย แทนแมน ซิวก็หาย แทนแมน เอาไม่ย้ายเข้ามาแทน แทนแมน เอาเข้ามา
ดู
แทนแมน ไปไม่ได้แล้ว แทนแมน ห้ามมองหน้ากูเลยเนี่ย แทนแมน หักกิ่งโพ แทนแมน เอามาทำพาย แทนแมน พวกไหน แทนแมน ไม่ได้เข้ามาแทนแมน เอาเข้านั่ง แทนแมน เจ้าภาพมองหน้า แทนแมน ควายเข้าไปเนี่ย แทนแมน โอ๊ย แทนแมน เอามาทำไม แทนแมน แทนแมน